สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทิพย์ในกิจกรรม Brain Gym บริหารสมองขยับตัวฉลาดคิด วันนี้เราจะมาบริหารสมองด้วยเพลงสบายดี
ฉันเธอมาเจอกันใหม่ เป็นอย่างไร สบายดี ฉันเธอเจอกันอีกที สบายดีฉันขอขอบคุณ
ฉันนิ้วโป้งชี้เข้าหาตัวเองอันที่สองเธอ มาเจอกันใหม่ เป็นอย่างไรกระดกนิ้วขึ้นลง สบายดีมือวางที่หน้าอกรอบที่สองนะคะนิ้วโป้งฉัน นิ้วชี้เธอ เจอกันอีกที สบายดี ฉันขอขอบคุณพนมมือนะคะ
ฉันเธอมาเจอกันใหม่ เป็นอย่างไร สบายดี ฉันเธอเจอกันอีกที สบายดีฉันขอขอบคุณ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Brain Gym บริหารสมองในท่าทางง่ายๆ เด็กๆทำกันได้อยู่แล้ว ผู้ปกครองอย่าลืมนำกลับไปฝึกให้เด็กๆทำตามกันที่บ้านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรม Brain Gym บริหารสมอง ขยับตัวฉลาดคิด บ๊ายบาย